ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนในหลาย ๆ คนถามว่าเฮ้ยเน็ตย้ายมาอยู่ออสเตรเลียได้ยังไงเน็ตมาอยู่โดยที่แบบเน็ตไม่มีเพื่อนไม่มีญาติไม่มีพี่น้องไม่มีคนรู้จักไม่รู้จักใครเลยแล้วเน็ตมีวิธีการเตรียมตัวในการมาอยู่ได้ยังไง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ก็ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อเนสค่ะ ค่ะวันนี้เนสจะมาแชร์ประสบการณ์ของเนสเองในเรื่องของการที่เนสย้ายมาอยู่ออสเตรเลียค่ะ แล้วก็มีเพื่อนเนสหลายๆคนถามว่าเฮ้ยเน็ตย้ายมาอยู่ออสเตรเลียได้ยังไง เน็ตมาอยู่โดยที่แบบเน็ตไม่มีเพื่อนไม่มีญาติไม่มีพี่น้องไม่มีคนรู้จักไม่รู้จักใครเลยแล้วเน็ตมีวิธีการเตรียมตัวในการมาอยู่ได้ยังไง ซึ่งก่อนหน้านี้เน็ต apply เป็นวีซ่าท่องเที่ยวก่อนแล้วเน็ตมาเปลี่ยนเป็นวีซ่านักเรียนทีหลังค่ะ เน็ตมีขั้นตอนและวิธีการวางแผนยังไง ก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังอะค่ะเผื่อเป็นประโยชน์เผื่อเป็น guideline สำหรับคนที่อยากจะมาอยู่ออสเตรเลีย แล้วก็อยากจะมาเรียนที่นี่หรือว่ายังไงอะค่ะ คือลองไปฟังขั้นตอนของเน็ตก่อนได้เลยนะคะ ไปกันเลย ค่ะ อันดับแรกนะคะ คือหาเอเจนซี่ทำวีซ่าให้เราก่อนนะคะ หรือว่าใครอยากจะทำเองได้ก็ทำนะคะ แต่ว่าในส่วนของเน็ตอะเน็ตไม่อยากทำเอง แล้วก็เน็ตทำไม่เป็น เน็ตกลัวกรอกข้อมูลผิดด้วย ดังนั้นเน็ตก็ search จากใน Google ค่ะ คือหาเอเจนซี่ทำวีซ่าท่องเที่ยวมาให้เน็ต แล้วเน็ตก็ได้วีซ่ามาเป็นวีซ่าท่องเที่ยวแบบ 3 ปี เข้าออกได้ในระยะเวลา 3 ปีนะคือเข้าออกได้ตลอด แต่ห้ามอยู่เกิน 3 เดือนนะคะ ในแต่ละครั้งที่เข้ามาในออสเตรเลีย ห้าม stay over แล้วก็ 2 คือห้ามทำงานเนาะเน็ตได้วีซ่าตัวนี้มาเสร็จปุ๊บ แล้วก็อย่างมีหลายๆคนถามว่าอ้าวพี่แล้วทำไมพี่ไม่ทำวีซ่านักเรียนตั้งแต่พี่อยู่ไทยก่อนพี่จะมาออสล่ะถ้าพี่อยากจะมาเรียน เพราะว่าเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเนี่ยจะอยู่ได้หรือเปล่า สภาพอากาศอาหารที่อยู่แล้วก็สังคม activity lifestyle ของที่เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเราจะอยู่ได้หรือเปล่า การที่เราจะ apply เป็นวีซ่านักเรียนมาที่เนี่ยมันต้องคือ apply ยาว 6 เดือน 1 ปีแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบเราอยู่ไม่ได้แล้วเราไม่โอเคล่ะใช่ไหมดังนั้นน่ะเราก็ไม่ผิดที่เราจะลองมาอยู่ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นวีซ่านักเรียนทีหลังแต่ที่สำคัญที่สุดทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะวีซ่าท่องเที่ยวของเราต้องไม่ติดโค้ด 8503 โค้ด 8503 มันคืออะไรอะพี่ มันเป็นโค้ดที่ถ้าเกิดว่า เราติดโค้ดเนี้ยเราไม่สามารถมาเปลี่ยนวีซ่านักเรียนที่ประเทศออสเตรเลียได้ เข้าใจไหม สมมติว่าเราอยู่ไทยใช่ไหม แล้วเรามาที่เนี่ย แล้วเราอยากจะเปลี่ยนวีซ่า นักเรียนที่เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นวีซ่านักเรียนที่เนี่ย แล้วเราติดโค้ดเนี่ยเราไม่สามารถทำได้ แต่ในส่วนของเน็ตนะคะเน็ตไม่ได้ติดโค้ดนี้ เน็ตสามารถเปลี่ยนได้ แล้วน้องหลายๆคนนะคะคนที่ทำวิธีเนี้ย หลายคนก็ไม่ติด แต่ก็มีบางคนที่ติด ซึ่งคนที่ติดอ่ะก็ต้องกลับไทยไปเปลี่ยนไปขอวีซ่านักเรียนที่ไทยแล้วถึงจะกลับมาได้อีกรอบหนึ่งนะคะ ต้องไม่ติดโค้ด 8503 นะคะ ถามเอเจนซี่ได้วันที่วีซ่าออกค่ะ ถามว่าพี่หนูติดโค้ดไหมหนูสามารถไปเปลี่ยนเป็นวีซ่านักเรียนที่ออสเตรเลียได้หรือเปล่า เดี๋ยวทางเอเจนซี่เขาจะมีความรู้แล้วก็ความเชี่ยวชาญเดี๋ยวเขาก็จะบอกเรานะคะ อันดับที่ 2 นะคะ หาที่พักค่ะ คือหาที่พักเนี่ย อันนี้จะแนะนำเลยว่าแนะนำให้น้องๆอะค่ะ หาที่พักที่อยู่ในใจกลางเมือง แล้วก็อยู่ไม่ไกลจาก bus station train station ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็แหล่ง shopping center คือถ้าเกิดว่าเราได้ที่พักที่อยู่ไม่ได้ไกลจากแหล่งพวกนี้มันอำนวยความสะดวกของเราค่ะ มันคือข้อได้เปรียบการที่เราได้ที่พักแล้วก็มีที่พัก เราสามารถเดินไป bus station ได้ เราสามารถเดินทางได้ตัวเอง เพราะว่าเรามาอยู่คนเดียวเรายังพึ่งพาใครไม่ได้ เราไม่รู้จักใครเนาะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราเลือกที่พักที่จะอยู่ไม่ได้ไกลจากแหล่งพวกนี้มันเป็นข้อดีกับตัวเราค่ะ อย่างน้องๆ อย่างบางคนก็จะถามว่าอ้าวพี่แล้วหนูจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ หนูจะไปหาที่พักได้ยังไงคะ ไปหาได้ค่ะในเว็บไซต์ของ gumtree.com.au เว็บไซต์เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์สำหรับที่เขาเอามาแชร์กันว่าหาบ้านแชร์อพาร์ตเมนต์ share house ราคาอยู่ที่ 100 ดอลต่อ week 200 ต่อ week อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีรายละเอียด detail เข้าไปอ่านเข้าไปดูตรงนั้น แล้วก็มันจะบอกที่อยู่ถนนที่ตั้งเราสามารถ search ได้จาก Google Map ได้เนาะ คือแนะนำนะคะ เอาให้อยู่ตรงใจกลางเมืองก่อน แล้วอยู่ไม่ไกลจากแหล่งที่เน็ตพูดมานะคะ จากนั้นน่ะถ้าเกิดในอนาคตทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางเลยเราค่อย move ค่อยย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ได้เนาะ อันนี้คือข้อ 2 นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะเนเชื่อว่าน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆ หลายๆ คนมี Facebook เป็นของตัวเองใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มในเมืองในรัฐที่ตัวเองจะไปอยู่ อย่างเน็ตอะตัวเน็ตนะคะเข้าไปอยู่ในกลุ่มของคนไทยใน Perth ตั้งแต่ก่อนที่เน็ตจะมาอยู่ที่นี่แล้ว เพราะว่าในกลุ่มพวกนั้นนะคะเขาจะแชร์เรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆ คือเราก็ดูไว้เฉยๆว่าอ๋อโอเคที่เนี่ยมันมีงานเขาเปิดรับสมัครงาน เป็นงานร้านอาหารงานทำความสะอาด งานนวดงานทำเล็บงานอะไรบาบาคือเขาก็จะมาแชร์กัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ๆแอดมินคนไทยในกลุ่มอะค่ะค่อนข้างน่ารักอะค่ะ คือเหมือนถ้าเกิดว่าเราอยากรู้อยากได้ข้อมูล information ต่างๆค่ะ เราก็แค่พิมพ์ถามพี่แอดมินในกลุ่มคือเขายินดีที่จะตอบเขายินดีที่จะช่วยค่ะ ดังนั้นเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะคะ ใครจะไปอยู่ซิดนีย์ก็ลอง search คำว่า คนไทยในซิดนีย์ คนไทยในเมลเบิร์น คือหรือกลุ่มชุมชนไทยในซิดนีย์อะไรอย่างนี้ก็ได้ มันจะมี wording แล้วมันก็จะ pop up ขึ้นมานะคะ คือแล้วก็ add ตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มค่ะ ค่ะ มาต่อกันที่ข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 นะคะ เตรียมเอกสารที่จะมายื่นวีซ่านักเรียนมาด้วย เอกสารที่จะมายื่นวีซ่านักเรียนมีอะไรบ้างอะพี่ ก็เป็นเอกสารที่เราได้จากทางมหาวิทยาลัยตอนที่เราจบอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือรับรองจากทางมหาวิทยาลัยใบทรานสคริปต์ต่างๆนะคะ เอกสารส่วนตัว บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน ใบเปลี่ยนชื่อ เป็นนามสกุลนะคะ ถ้ามี แล้วก็ statement ต้องพร้อมนะคะ เงินใน statement ต้องพร้อมด้วย แล้วก็หนังสือรับรองจากการทำงานด้วยนะคะ ทุกอย่างนะคะ ต้องเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ อย่างเอกสารบางตัวมันจะต้องแปล คือแปลมาให้เรียบร้อยนะคะ แต่หลังจากได้เอกสารแล้วเนี่ย อย่าเอาเอกสารมา เอาพี่ตกลงยังไงนะ พี่ให้หนูเตรียมเอกสารแล้วพี่ไม่บอก <laughs> ไม่ให้หนูเอาเอกสารมา คือแนะนำให้น้องๆนะคะ ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายเป็นไฟล์ PDF ส่งเข้าอีเมลตัวเอง หรือว่าเข้าอีเมลคนรู้จัก หรือว่าเข้าอีเมลคนที่เรารู้สึกว่าเราไว้ใจได้นะคะ เอาทำไมล่ะ ทำไมหนูถึงจะเอาเอกสารพวกนี้มาไม่ได้ล่ะ เพราะว่าเราถือวีซ่าท่องเที่ยวอยู่ แล้วการที่เราเข้ามาค่ะ แล้วเรามีเอกสารเหมือนเป็นเอกสารเรียนมาด้วยเนี่ย immigration บางครั้งบางทีอะค่ะ เขาตรวจสอบสัมภาระตรวจสอบกระเป๋าเราแล้วเขาก็จะเห็นว่า เฮ้ย ทำไมเรามีเอกสารเหมือนเราจะตั้งใจมาเรียนตั้งแต่ตอนแรกเลย อะไรประมาณเนี้ย มันจะมีคำถามเยอะ คำถามมาก ดังนั้นวิธีนี้เป็นวิธีการ save ตัวเองค่ะ อันไหนที่ save ตัวเองได้ก็ดีที่สุด ตอนที่เน็ตมานะคะ เน็ตก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้พี่สาว แล้ววันที่เน็ตจะได้ใช้อะค่ะ เน็ตก็ให้พี่สาว forward กลับมา พี่ก็ forward กลับมา เน็ตก็แค่ print เพราะว่าตอนที่ยื่นเอกสารนะคะ เขาก็ไม่ได้ บอกว่าจะใช้ตัวจริงก็เราสามารถใช้ตัว copy ตัวสำเนาได้ ดังนั้นนะคะ เตรียมเอกสารมานะคะ แต่อย่าเอามาด้วยเนาะ ต่อไปเป็นข้อที่ 5 ค่ะ ข้อนี้ค่ะ อยากจะแนะนำเลย แต่ว่าข้อนี้ค่ะ ใครจะทำหรือว่าจะไม่ทำก็ได้ค่ะ ในเรื่องของทักษะแล้วก็ skill ค่ะ คือในเรื่องของทักษะแล้วก็ skill เนี่ย หมายถึง เรียนอะไรมาก็ได้ ให้มาเป็นไม่ใช่แค่งาน มันเป็นอาชีพติดตัว อย่างเรียนนวดมาให้เรียบร้อย เรียนทำผม เรียนสักคิ้ว เรียนทำเล็บ เรียนเย็บปักถักร้อย เย็บผ้า เรียนแก้ทรงกางเกงอะไร คือเรียนมาเลย เรียนชงกาแฟจะเป็นบาริสต้า หรือว่าจะเป็นบาร์เทนเดอร์ อะไรอย่างงี้ก็ได้ เรียนมาสักอย่างหนึ่ง ซึ่งความถนัดของแต่ละคนนะคะ ก็ไม่ได้เหมือนกัน เลือกเรียนสักอย่างหนึ่ง เรียนอันที่เราชอบ เพราะว่าการที่เรามาอยู่ที่เนี่ย เรามีทักษะ เรามี skill อะไรพวกเนี้ยสักอย่างหนึ่งหรือว่าสองอย่างอะเรามีข้อได้เปรียบกว่าคนอื่นค่ะ แน่นอนที่สุดว่าคนมีทักษะก็จะย่อมมีโอกาสได้งานมากกว่าคนที่ไม่มีอะไร อย่างนี้นะคะเน็ตเรียนนวดมา ถามว่านวดเป็นไหมตอนแรกก็นวดไม่ได้หรอก อย่างน้อยเราเรียนมาเราได้ใบ certificate เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษมาเรียบร้อยแล้วเราก็สมัครงานได้ง่ายกว่าเนาะมันก็หางานได้ง่ายกว่า อย่างน้องมี skill ในเรื่องของการเย็บผ้า หรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยทำไปเลยสักอย่างหนึ่งหรือว่าน้องจะทำงานปกตินั่นแหละมาถึงที่เนี่ยก็หางานร้านอาหารปกตินั่นแหละ ส่วนไองานพวก skill ที่เนี่ยเราสามารถทำที่บ้านได้ทำหลังเลิกเรียนหรือว่าในเวลาที่เราว่างทำมาเลยไปให้สุดคือ แล้วอีกอย่างนะคะคือตอนนั้นเน็ตตัดสินใจเรียนนวดมาเพราะเน็ตรู้เน็ตเห็นในกลุ่มคนไทยใน Perth ละพวกพี่ๆเขาแชร์แล้วเขาก็หากันแบบหาอยากได้คนนวดแล้วเขามีการันตีด้วยนะคะ การันตีทุกๆวันวันละ 100 ดอลลาร์100 ดอลลาร์เนี่ยในกรณีที่จะไม่มีลูกค้านะคะ เราก็ได้เงินส่วนนี้มา แต่ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าแล้วก็ เรานวดเกินประกันมือค่ะ ก็คือเราก็จะได้extra ดังนั้นนะคะ งานง่ายๆ แล้วเรามีทักษะมี skill เรามีโอกาสได้งานง่ายกว่าเนาะคือก็เลยแนะนำนะคะทำไปเลยทำให้สุดทำให้เป็นแบบเป็นอาชีพแล้วก็เอามาต่อยอดที่นี่ได้ทำไปเลยนะคะ เรียนอะไรก็ได้มาสักอย่างอย่าลืมนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะสำหรับคนที่อยากจะขับรถอยู่ต่างประเทศอะค่ะ คือทำใบขับขี่ international มาให้เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนให้เรียบร้อย หรือใครที่ยังไม่มีใบขับขี่ก็ทำมาเลย เพราะจะบอกว่าออสเตรเลียขับรถ ง่ายมาก จะบอกเลยว่าถ้าคุณสามารถขับรถที่ประเทศไทยได้ คุณไปขับรถที่ไหนบนโลกนี้ก็ได้ ดังนั้นนะคะ มีใบขับขี่ สอบใบขับขี่ที่ไทยมาให้เรียบร้อย เพราะว่าถ้ามาสอบที่เนี่ยมันก็ยากกว่า แล้วเราไม่ใช่เจ้าของภาษาใช่ไหมคะ สอบมาให้เรียบร้อยทำมาให้เรียบร้อย เปลี่ยนเป็นใบขับขี่ international มาให้เรียบร้อย ถึงเวลานั้นอะเราอยากจะซื้อรถ และอีกอย่างหนึ่งคือรถมือสองที่นี่ไม่แพงเลย อย่างของเน็ตอะค่ะ ยกตัวอย่าง เน็ตซื้อรถมือสอง Volkswagen The Beetle ปี 2004อะค่ะ เน็ตซื้อมาแค่ 3,300 ดอลเอง คือถูกมากๆ แล้วก็ยังมีรถหลายๆ รุ่นหลายรุ่นมาก แล้วก็ราคาไม่ได้แพงเหมือนที่ไทยนะคะ ดังนั้นนะคะ ใครชอบขับรถ หรือว่าอยากจะมีรถ ในอนาคตจะซื้อรถจะมาอยู่ยาวใช่ไหม เตรียมใบขับขี่มาให้เรียบร้อยเนาะอย่าลืมนะคะ ค่ะ ก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดของเราแล้วนะคะ คือพอมาถึงที่เนี่ยปุ๊บ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อนี้สำคัญสำรวจตัวเองค่ะสำรวจตัวเองว่าชอบที่นี่หรือเปล่า ว่าชอบเมืองที่เราจะอยู่เนี่ย จะอยู่ 1 ปี 2 ปีอะชอบหรือเปล่า ไลฟ์สไตล์ activity แล้วก็กิจกรรมต่างๆ สภาพอากาศสำคัญนะคะ คือชอบหรือเปล่า ถามใจตัวเองสำรวจตัวเองก่อน ถ้าชอบค่อย apply เป็นวีซ่านักเรียนนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ รู้ตัวเองด้วยว่าอยากจะเรียนอะไร จริงๆข้อนี้ควรจะเป็นตั้งแต่ข้อแรกละ อย่างของเนทอะเนทรู้ตัวเองเลยว่าเนทควรจะเรียนภาษาอังกฤษ เพราะภาษาอังกฤษเนทโง่มาก เนทไม่รู้เรื่องอะไรเลย grammar ก็ไม่เก่ง tense ก็ไม่ได้ คืออยากจะมาเริ่มเรียนใหม่ เนทอยากจะลงเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษก่อน ถ้าเนทจะเรียนนะ ก็หลังตอนนี้เนทก็เรียนภาษาอังกฤษเสร็จแล้วก็จะไปต่อใน main course เป็นพวก business หรือว่าใครชอบทำอาหารจะเรียน cookery hospitality อะไรก็ได้ แต่เริ่มจากภาษาอังกฤษก่อนก็ได้ แต่สำหรับใครที่เก่งแล้วก็จะไป main course โดยที่มีผล IELTS เอาผล IELTS มาด้วยก็ได้ คือแล้วแต่เลยนะคะเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เรื่อง make friends ค่ะ คือถ้าเกิดว่าหลังจากที่เราเริ่มไปเรียน แล้วก็เราไปทำงาน เรามีงานละ แล้วก็เราไปเรียนแล้วเนี่ย เราจะเริ่มมีเพื่อน ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะคะว่าเราจะเหงา เราก็จะเริ่มมีเพื่อนจากตรงนั้นแหละ เราก็จะได้เพื่อนจาก classmate แล้วก็เพื่อนจากที่ทำงาน จะเริ่มมีเพื่อนจากตรงนั้น แล้วคนโสดนะคะ ก็จะมีโอกาสได้แฟน อย่างนี้เนี่ยก็มาแบบโสดๆเนาะเนี่ยก็ได้มาเจอแฟนที่นี่ค่ะ หนุ่มชาวยุโรป ดังนั้นนะคะ อันเนี้ยเป็นประสบการณ์ที่เนทอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆฟัง หวังว่าเนี้ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ หรือใครจะมีเคล็ดลับดีๆ หรือว่ามีข้อแลกเปลี่ยนมาแชร์ความคิดเห็นกันก็มาคุยกันได้ คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะเนาะ สำหรับวันนี้พอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย